กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉัน ดร.ณัฐจิรา อิ่มวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดนครราชสีมาเขตสี่อำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอโนนไทยเจ็ดตำบลค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอปรึกษาหารือความเดือดร้อนในพื้นที่ค่ะจำนวนสามเรื่องเรื่องแรกนะคะเนื่องจากโรงพยาบาลสูงเนินอำเภอสูงเนินนะคะจากที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการจำนวนมากและปัจจุบันนะคะมีผู้ป่วยนอนรักษาจำนวนมากกว่าเก้าสิบคนต่อวันค่ะแต่จำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยได้เพียงแค่เก้าสิบเตียงค่ะทำให้เตียงที่โรงพยาบาลไม่เพียงพอและต่อต่อไปนะคะมีแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นค่ะตอนนี้นะคะมีอาคารพักผู้ป่วยจำนวนสองอาคารและมีอายุการใช้งานมาแล้วกว่าสี่สิบสองปีมีสภาพเสื่อมโทรมถึงแม้จะได้รับการบำรุงรักษาซ่อมแซมแล้วแต่ก็ยังเสี่ยงต่อการทรุดตัวตลอดเวลาค่ะอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยได้ตลอดเวลาดังนั้นเห็นควรก่อสร้างอาคารพักผู้ป่วยทดแทนอาคารเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมและแออัดค่ะจึงนำเรียนท่านประธานไปยังกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนจัดสรรงบประมาณการสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลสูงเนินเพื่อให้พี่น้องชาวสูงเนินและอำเภอใกล้เคียงได้รับการบริการที่เพียงพอและบริการที่ดีขึ้นค่ะเรื่องที่สองค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวอำเภอขามทะเลสอเรื่องปัญหาไฟแสงสว่างเส้นทางจราจรบริเวณอุโมงค์บ้านโนนตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอค่ะทางลอดถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาหมายเลขสองเก้าศูนย์อุโมงค์ดังกล่าวนะคะเป็นถนนสัญจรเชื่อมระหว่างอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอค่ะมีชาวบ้านสัญจรไปมาตลอดเวลาและทางลอดอุโมงค์นะคะในช่วงเวลากลางคืนค่ะไม่มีแสงสว่างของไฟฟ้าที่เพียงพอทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและอันตรายต่อผู้สัญจรไปมาค่ะดิฉันขอวิงวอนกรมทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อให้ผู้ขับขี่สัญจรมีวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยต่อชีวิตและมีความปลอดภัยต่อทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะเรื่องที่สามค่ะเนื่องจากตอนนี้นะคะปัญหาฝนทิ้งช่วงเกิดภัยแล้งนะคะได้รับเรื่องร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องในเขตสี่จังหวัดนครราชสีมามาเกือบทุกตำบลเลยค่ะเกษตรกรร้องขอให้รัฐบาลนะคะช่วยขุดลอกสระน้ำและทำฝายชะลอน้ำค่ะเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามวิกาลค่ะและขอให้รัฐบาลนะคะมีมาตรการควบคุมราคาปุ๋ยซึ่งปัจจุบันมีราคาที่สูงมากส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของชาวบ้านนะคะสูงขึ้นซึ่งไม่สมดุลกับราคาพืชผลทางการเกษตรณปัจจุบันค่ะจึงขอให้รัฐบาลเยียวยาเร่งแก้ไขกับเกษตรกรที่ประสบปัญหาอยู่ขนาดนี้ด้วยค่ะขอขอบคุณท่านประธานค่ะ